ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ
วินัยแก้วหลวงครับ
สวัสดีครับ
นปภมุกดาหารเก่าครับ ที่ท่านเคยเอกบาลตอนนั้น
สวัสดีครับ
นายกเทศมนตรีครับดูแลความสะดวกทุกอย่างครับ
นะ
รุ่นเดียวกับท่านครับ
เหรอ
ธรรมรงค์
เหรอ
อยู่นาแกครับปี15ครับ
วันนี้ ที่ อะไร ที่อุบล มันเอารูป ที่ถ่ายนวคทั้งชุดมาให้ดู
ครับผมไม่ได้ถ่ายมาด้วยอยู่ที่บ้านก็มี
เหรอ
ครับ
ไม่รู้มีแล้วเปล่า
ตำรวจน้ำมุกดาหารครับเจอท่านอยู่ที่ การเลือกตั้ง ครับตอนท่านเป็นสปนครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้ผมก็ มามีสิทธิ์ที่นี่ ผมก็ไม่มีอะไรผมยกเลยครับ
เอา นะ ครับ ครับ
กาคะแนนด้วยอย่าว่ายก
ก็นั่นแหละความหมายคือตัวนั้นครับ
ยกเลยนะกายกเลย
ครับ
นปภมุกดาหารเก่าครับ
เหรอ ครับ ดีนะครับ
เหนื่อยไหมคะ
เพราะฉะนั้น สิ่ง
เอาให้อยู่
เรา
ท่านจำได้ไหมท่านเคยมาอยู่
เป็นเรื่อง
ใครนะเป็นอะไร
ประสาทล้านล้านบาท นะครับ ในการใช้ในการที่ว่าสูญเสียตังไป
ใครจะถ่ายรูปภาพกับถ่ายได้เด้อครับ
เราใช้เป็นประโยชน์ นะเพื่อประโยชน์ของประชาชน
เอาพวกมาไล่ให้เพิ่นทุกคนเลยครับถ่ายเลยครับถ่ายเลย
นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
การยุทธศาสตร์ของเรานะครับที่ได้กรุณาให้ความกระจ่าง กับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ ท่านก็คงจะเหน็ดเหนื่อยนะครับ ถ้าพี่น้องอยากให้กำลังใจคุณอะไร คุณน่ะสู้สู้อยู่ แต่ว่าเราคือว่าเอาอัน แม่ดอกจากปากคือผมสนอก หรือว่ามันไม่มีแขวหรือยังไง <laughs> เออเนี่ยดู
เที่ยวนี่นะพี่น้อง ผู้ใดเที่ยวหยังเอามาให้รับหมด แต่อย่าเอาอนาคตของเจ้าของ
เอาให้ดังไปถึงกรุงเทพมหานครพี่น้องคะ ไม่เสียเวลานะคะ ให้ท่านรองหัวหน้าพรรคได้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องเรียนเชิญค่ะ
เสมอมั่นเครือเก่า พี่น้องนิคมคำสร้อยคือสิบ่มีผู้ใดเป็นหนี้จักคนแม่นบ่ เอาทั้งพุ่นคือเสียงดังแท้ เป็นหนี้หลายอยู่บ่ เลือกเสรีรวมไทยเด้อ
อะไรรู้ไหม พูดตอบเหมือนพลเอกประวิตรเลยอะไรก็ไม่รู้ นะ เป็นลูกน้องพลเอกประวิตรหรือเปล่า นะ ผมชื่ออะไรรู้ไหมใครยกมือขึ้น นะ คงยังไม่เกิดเยอะนะ แต่แล้วมารับราชการที่อยู่จังหวัดนครพนมตอนนั้น นิคมคำสร้อยมันก็เป็นอำเภอของจังหวัด นครพนมถูกไหม นะผมรับราชการอยู่ที่นั่น พอดีที่อำเภอปาปาก นะ ติดกับเมืองนครพนมนะวันหนึ่ง ผู้กอง ชื่อ ใช่ไหม เป็นน้องชายเชิญนั่งเลยแนะนำตอนนี้เป็นน้องชาย ร้อยตำรวจเอกวิราชเจริญศรี นะ ถูกระเบิด ไปเนี่ยผก.บอกมีคนตายแกก็ไปเลยถูกระเบิดตูมเดียวตายไป8 คน ผมอยู่เมืองไม่มีหน้าที่นะด้วยใจที่ผมรักความถูกต้องเป็นธรรมรักพรรคพวกเพื่อนฝูงรักพี่รักน้องนะ ผมอาสาไปเลยไปช่วย นะไปถึงก็ช่วยก็ไม่ได้หรอก นะถูกระเบิดมันก็แขนขาขาดคอขาดหมด รถไม่เหลือแล้วคนจะเหลือได้ไง
ถูกต้องแล้วค่ะ เสรีรวมไทยเบอร์ 25 นะพี่น้องนะ เรียบร้อยไหมคะช่างภาพโอเคนะ ขอวิดีโอเอาขอวิดีโออันนี้ส่งเสียงแล้วพี่น้อง
พิสุทธิ์นะครับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยของเรานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นการทำงานนะครับของท่านมาแล้วเกือบ4 ปีพี่น้องได้เห็นผลงานมากมายเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ขอฝากพรรคเสรีรวมไทยเบอร์ 25 เบอร์ 25 สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ท่านหัวหน้าพรรคท่านมาแล้วครับ ท่านหัวหน้าพรรคท่านเสรีพิศุทธ์ท่านมาแล้วครับผมวันนี้ไปหน้าเลยตรงไป นะครับ มาป่าประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ สุดนะครับ ลงพื้นที่แล้วนะครับสวัสดีพ่อค้าแม่ขาย นะครับชาวตลาดพรเพชรทุกท่านวันนี้ท่านหัวหน้าพรรคมามอบนโยบายดีๆนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องพร้อมกับพี่สุเทียนร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโส ครับรถฟอร์จูเนอร์ เจ้าของตลาดด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญท่านใดอยากจะถ่ายรูปกับท่านหัวหน้านะครับ ขอเชิญนะครับ ขอเชิญได้เลยนะครับวันนี้ท่านหัวหน้าพรรคท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสนะครับท่านกำลังลงพื้นที่ที่ตลาดจอมเพชรของเรานะครับวันนี้หัวหน้าพรรคของเรามีนโยบายดีๆมาให้กับพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าที่เรามีความหมายใหญ่ที่ นะครับท่านยังแข็งแรงอยู่ครับท่านพลเอก เชิญครับที่ ได้อยู่ด้านนู้นนะครับ เดิน ขอฝากเบอร์ไปด้วย ไปนะครับก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าพ่อขายนะครับอาจจะ เสียงดังนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับทีมงานพรรคเสรีไทยนะครับเขตหนึ่งมุกดาหารนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะส่งเสียงรบกวนเสียงดังนะครับวันนี้ท่านเสรีมาด้วยครับท่านเสรีอยู่ทางฝั่งนู้นครับก็จะมาพบปะกับพี่น้องทุกท่านซึ่งได้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านมาโดยตลอดนะครับทำหน้าที่ดูแลนะครับทุกคนพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ร้อยตำรวจตรีสัญญากำเนิดก็ขอฝากนำบัตรพ่อแม่พี่น้องนะครับไปด้วยครับขอฝากนะครับเบอร์ 3ไว้ในอ้อมกอดดวงใจของพ่อค้าแม่ขายนะครับ ถ้าเราไม่เลือกฝ่ายประชาธิปไตยยังไงประยุทธ์ก็มาแน่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันเลือกเปลี่ยนฝ่ายนะครับช่วยกันตัดต้นตอระบอบเผด็จการออกไปนะครับวันนี้ท่านหัวหน้าพรรคพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสที่สมัครใจเป็นทหารนะครับเพราะฉะนั้น นโยบายของท่านนั้นมีมากมายนะครับขอฝากพ่อพี่น้องนะครับไปด้วยครับนโยบายอยู่ในแผนพรรคนะครับ
เหตุการณ์วันนั้นยังจำแม่นเนาะ ตำรวจยังจำแม่นเนาะ ชาวมุกดาหารลืมไม่ลง
อยากเป็นตัวแทนพี่น้องบ้านสามขาตำบลคำปะไหลพี่ว่าพี่น้อง เอาบ่เอา อันกลางๆอันนี้เก้าอี้อันคือบ่ มนเขามานั่งตั้งหลังเบนห้าหลายเลยเนี่ย มาเนี่ยพี่น้องเขามาอยู่ในศาลาผมมาเขามา ผมอยู่ในเมืองผมไปอยู่นิคมมากเขามาในเมืองผมเห็นตั้งบ้านห้องเนี่ยฝนตก ผมตกใจ ตายว่าบ้านเกิดนครย่านคนบ่มาย่านคนบ่มีย่าน อ้อมคางอ้อมแม่เนี่ยตกเบิดครับ
เล่นการพนันก็โดนผมเรียบนะ การพนันไม่มีหวยไม่มีบ่อนไม่มีนะครับ สิ่งกระทำผิดกฎหมายทั้งหมดไม่มี นะ หวยก็ดีบ่อนการพนันก็ดีต้องย้ายไป ที่จังหวัดนครพนมมั่งจังหวัดอุดรธานีมั่งจังหวัดอุบลมั่งอะไรต่างๆนะ เรียกว่าผมหน้าที่ของผมได้สมบูรณ์ ที่สุดบ้านเมืองสงบสุขเรียบร้อยนะครับ ได้รับการโปรโมทนู่นไปอยู่ จังหวัดชลบุรีไปปราบเจ้าพ่อตะวันออก กำนันป๊อใครได้ยินไหมกำนันป๊อ ได้ยินนะของจังหวัดชลบุรีเจอเสรีพิศุทธ์ก็ เรียบร้อยติดคุกจนตายนะ ไอ้คนชื่อปอนี่ไม่ค่อยถูกกับผม นะ จับกำนันป๊อเสร็จตอนหลังมาเป็นจเรตำรวจแห่งชาติจับไอ้ปอประตูน้ำติดคุกอีก ตอนนี้เหลือปอประยุทธ์ นะ เลือกผมเป็นนายกเมื่อไหร่นะประยุทธ์อยู่ไม่ได้ก็แล้วกันถ้าอยู่ก็ติดคุก ตอนนี้ปล่อยเลยนอนไปก่อนเพราะอะไรเพราะผมยังไม่มีอำนาจใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่มีอำนาจนะถ้ากลับมามีอำนาจเมื่อไหร่ปอประยุทธ์นะครับไปก่อนเพื่อนเลยนะครับเอาไหม เอานะครับ นะปอประยุทธ์นี่ นอกจากไอ้ นโยบาย 14-15 ข้อนั้นเนี่ยนโยบายหลักอีกข้อหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้เขียนไว้ ครับก็ เห็นบ้านเมืองมันมีปัญหานะ ก็เลยตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเพื่อจะช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชน ให้อยู่ดีมีความสุขนะ ตามใจที่ปรารถนา เพราะผมคิดว่าตอนนี้ผมก็อายุมากแล้วนะ75แล้วตอนนี้ อูนี่หมายความว่าไง ในที่นี้มีใครอายุน้อยอายุมากกว่าผมมั้งเนี่ย มีไหม พี่ ก็จัดการสสเร็วๆออก นะจากตำแหน่งไป10 กว่าคนด้วยกันนะครับรวมทั้งสสจังหวัดมุกดาหารที่ชื่ออนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ด้วยโดนเสรีจัดการไปซะนะครับเพราะทุจริต เคยได้ยินชื่อศิระเจนจาคะบ้างไหม มาทะลึ่งกับผมก็โดนผมเชือดไป เมื่อวานนี้ยังมีคลิปเลยว่าถูก เรียกเครื่องราชอิสริยาภรณ์คืน คือทั้งชีวิตไม่มีโอกาสทำงานการเมืองอีกแล้วสมัครสสก็ไม่ได้ทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้ที่ถูกเรียก เครื่องราชอิสริยาภรณ์คืน เงินเดือนสสทั้งหมด นะเบี้ยประชุมทั้งหมด ก็คงคืนไปแล้วนะ คงคืนไปหมดแล้วสสอีกคนก็สสคนสวยของราชบุรีชื่ออะไรรู้ไหม อะไรนะ ปารีณาไกรคุปใช่ไหมนะครับ นะครับพวกนี้ความจริงนะ ผมก็สงสารชาวราชบุรีเลือกพวกนี้มาได้ไงหรือชาวหลักสี่เลือกอิสระมาได้ไง
ได้ไหมคะ เสรีรวมไทยสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ พรรคเสรีรวมไทยเบอร์อะไร เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรนะสสเขตเบอร์อะไร เบอร์ สุดยอดขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพพี่น้องค่ะ บำนาญประชาชน 3,000 บาททุกเดือนทุกเดือนเอาไม่เอา
เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนดี ประเทศเมืองไม่เคยสิ้นคนดีเลือกนายกคนดีพรรคเสรีรวมไทย ปณิธานหาญกล้าอันยิ่งใหญ่พร้อมนำพาชาติไทยให้ก้าวไกลและยืนยง เจริญ รวมใจไทยทั้งชาติสร้างประเทศให้องอาจเสริมสร้างชาติให้มั่นคง ชาติศาสนากษัตริย์คงไว้สูงส่งประชาธิปไตยให้ดำรงคงคู่ฟ้าสถาพร แก้ปัญหาปากท้องของน้องให้เลิกยากจนสักทีต้องอยู่ดีมีสุข หยุดคอร์รัปชันที่กินชาติกันสนุกทุกโครงการต้องกู้ถูกเงินทุกบาททุกสตางค์ต้องปราบปรามยาเสพติดพิษร้ายขจัดพวกค้าขายคืนชีวิตผู้ผิดพลั้ง ปฏิวัติรัฐประหารต้องหยุดยั้ง รอทำลายชาติไทย